สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พรมาชวนเพื่อนทำดอกรำเพยแบบใหม่นะคะ เรามาดูริบบิ้นกันค่ะ ใช้ริบบิ้นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกค่ะ ยาวอยู่ที่สามสิบเซนติเมตรนะคะ เป็นริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ส่วนที่สองค่ะ ยาวอยู่ที่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ เป็นริบบิ้นเบอร์สองเหมือนกันค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามาสิบเซนติเมตรนะคะ กดให้เป็นรอยค่ะ เส้นที่หนึ่งออกมานะคะ เส้นที่สอง ประกบเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สาม ประกบเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ลอดกลางเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามเข้าไว้ตรงกลางค่ะ ใส่เหรียญตามความต้องการค่ะ พับเก็บเหรียญนะคะ พับด้านไหนก็ได้ค่ะ ตามความถนัด เอาเส้นสุดท้ายสอดเข้าเส้นแรกที่เราพับค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ เก็บริบบิ้น เก็บปลายริบบิ้นตัวสั้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ ทำเส้นนี้นะคะ จะริบบิ้นไปทางด้านขวาค่ะ หันปลายริบบิ้น เข้ามาหาตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ มันจะออกมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ทำทั้งสี่มุมค่ะ จะวิ่งไปทางด้านขวาค่ะ หันปลายวิ่งเข้าหาตัวเอง เสร็จแล้วก็สอด จะวิ่งไปทางด้านขวาค่ะ หันปลายวิ่งเข้าหาตัวเอง แล้วก็สอด จะวิ่งไปทางด้านขวาค่ะ หันปลายวิ่งเข้าหาตัวเอง แล้วก็สอดค่ะ พอเราได้ทั้งสี่มุมแล้วค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองประกบค่ะ เส้นที่สามประกบค่ะ เส้นที่สี่ประกบค่ะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ในการประคองค่ะ ใช้มือด้านซ้ายประคอง ข้างล่างแล้วก็นิ้วโป้งประคองข้างบนค่ะ แล้วก็ทำการหมุนค่ะ หมุนจนกว่าริบบิ้นเหลือประมาณนิ้วครึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี้จะริบบิ้นไปทางด้านขวาค่ะ หันไปวิ่งหาตัวเองแล้วก็สอด สอดเข้าใต้ตรงนี้นะคะ ตัวที่สองค่ะ จะวิ่งไปทางด้านขวาค่ะ หาไปวิ่งหาตัวเองแล้วก็สอดค่ะ ทำให้ครบทั้งสี่เส้นนะคะ แล้วก็ดึงจัดกลีบ ก็จะได้มาดอกกุหลาบตูแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะเสียบเกสรค่ะ ที่เราตัดส่วน ตัวสิบห้าเซนนะคะ สอดเข้าไปตรงนี้ค่ะ เราจะสอไปทั้งสี่มุมนะคะ ทีนี้เราจะทำตัวนี้ค่ะจับริบบิ้นค่ะ จับเฉียงขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะคะ ใช้นิ้วชี้ประคองไว้อย่างนี้ค่ะแล้วก็ทำริบบิ้นเข้าหาปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเองทำการหมุนหนึ่งรอบ เสร็จแล้วก็สอดค่ะสอดบน ตัวที่เราเสียบเข้านะคะ เราก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ ตัวที่สองค่ะจับริบบิ้นค่ะคว่ำเฉียงขึ้นไปข้างบนนี้ค่ะหันไปเข้าหาตัวเองทำการหมุนหนึ่งรอบแล้วก็สอดค่ะ ตัวที่สามค่ะจับริบบิ้นค่ะ คว่ำมาทางด้านขวาเฉียงขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะคะ หันไปวิ่งเข้าหาตัวเองทำการหมุนหนึ่งรอบแล้วก็สอดค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะจับริบบิ้นค่ะคว่ำมาทางด้านขวา ปลายเฉียงขึ้นไปข้างบนนี้นะคะแล้วก็หันริบบิ้นกลับเข้าหาตัวเองทำการหมุนหนึ่งรอบแล้วก็เสียบเสียบเข้าบนกลีบตัวนี้นะคะ สอดเข้าไปตรงนี้ค่ะ นี่เราก็จะมาจัดกลีบ แบบนี้นะคะพอเราได้ตามที่เราต้องการแล้ว เราก็จะตัดปลายริบบิ้นส่วนเกินทิ้งค่ะนี่เราจะตัดแบบไหนก็ได้นะคะ เราจะตัดตรงก็ได้แต่พี่พอจะเอาแบบโค้งนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับดอกลำเพยนะคะถ้าเพื่อนชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับพี่พรด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ